เจอ rare item อีกแล้วนะครับก็คือวีโก้นะครับแค็ปเปิดได้นะครับราคาเนี่ย279,000 บาท สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมเองเช่นเคยนะครับกับช่องตำรารถนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอ rare item อีกแล้วนะครับก็คือวีโก้นะครับแค็ปเปิดได้นะครับที่คนถามเยอะมากแล้วมันเป็นรถกระแสนิยมเหลือเกินนะครับถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยรีวิวให้หน่อยนะครับเพราะว่ารีวิวคันไหนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ขายกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับยังนะครับนี่สวยจัดนะครับคันข้างหลังผมนะครับ แล้วผมมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะโดยคันนี้นะครับราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนสภาพจะเป็นยังไงสมเหตุสมผลไหมกับราคานะครับก็เดี๋ยวมาดูจากรีวิวได้เลยครับคันนี้เลยนะครับวีโก้นะครับในโฉมปี 0910 นะครับแค็ปเปิดได้แล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่ารถสวยมากๆนะครับ จริงๆผมเคยรีวิวสเปคแบบนี้ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีรีวิวไปบ้างนะครับก็ราคาก็แตกต่างกันไปแต่อันนี้เนี่ยผมอยากจะออกตัวว่าผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าถูกหรือแพงนะครับอยากให้ FC Fanpage ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าสภาพแบบนี้กับราคาแบบนี้เนี่ยมันไปได้ไหมก็คือราคาเนี่ย279,000 บาทนะครับ279,000 บาทในสเปคที่เปิดแคปได้นะครับเป็นวีโก้ตัว E นะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวไปทีละส่วนเลยนะครับเริ่มจากด้านนอกก่อนเลยนะครับเนี่ยมีฮูดนะครับสวยจัดนะครับ กระจังหน้าตามนี้กันชนแบบนี้เลย โอ้สวยนะครับแล้วก็รถค่อนข้างเดิมนะผมเดินดูรอบๆไปแล้วนะครับรอบหนึ่งเนี่ยยังไม่เจอตำหนิก็ถือว่าโอเคครับสีภายนอกดูดีจัดๆเลย นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ยางสวยมากนะครับแม็กนี่ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นแม็ก ตัวไหนกันแน่นะครับเนี่ยลักษณะแม็กนะครับถ้าเกิด FC ท่านใดรู้นะครับช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจนะไม่แม่นเหลือเกินว่า แม็กตัวนี้เนี่ยมันเป็นแม็กของอะไรนะครับแต่รู้แต่ว่ายางเนี่ยใหม่มากๆยางเป็น ปีนี้ด้วยซ้ำนะครับยางใหม่จัดเลยนะครับก็ตามนี้ โอ้ดูจากแชสซีดูจากตัวยึดกระบะโอเคสวยนะรถค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ นะครับตามนี้เลยภายนอกนะครับเอ๊ะแต่มีตำหนิอย่างนี้อีกแล้วนะครับผมเห็นหลายคันนะที่รีวิวนะครับก็จะเจอแบบเจาะรูอย่างนี้อีกแล้วเพราะจำได้นะครับคันก่อนหน้านั้นก็มีเจาะแบบนี้นะครับรถสวยเหมือนกันนี่แหละนะครับคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเจาะไปตำหนิไปนะครับสวยนะผมว่านะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ โอเคนะดูดีดูพร้อมมากนะครับไฟหลังโอ้โห เนื้อสีบางจัดนะครับไม่มีตำหนินะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับเป็นรอยสะเก็ดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ชัดมากเนาะ โดยรวมถือว่าสวยนะครับ ที่ชอบก็คือแม็กยางนะประมาณนี้นะครับ4เส้น4ล้อใหม่ๆครบๆอย่างนี้เลยนะครับ ทางด้านนี้อ๋อเป็นคราบนะครับเอ้ย เป็นรอยถลอกนะครับรอยถลอกนิดนึงนะครับ ก็ไม่น่าจะเยอะมากนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือรถเขาเนี่ยมันเป็นรถเดิมนะไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ใช้งานตามนี้นะเป็นรถบ้าน สวยมากนะครับวิ่งมาแค่ 170,000 โลเท่านั้นเองนะคันนี้ สวยจัดเลยนะครับ ตามนี้ นะครับภายนอกโอเคนะครับเรียกว่าเกือบ 100% แล้วกันมาดูทางด้านภายในกันบ้างนะครับคันนี้ โอ้โหบานประตูนะครับ สวยนะครับแล้วก็สะอาดมากๆนะครับ ดูดีจัดๆเลยนะครับ เบาะสะอาดจัดเลยนะครับเนี่ยนะฮะเบาะสวยมากนะครับโอ้โหไม่มีตำหนิเลยนะครับ เจ้าของค่อนข้างดูแลดีนะครับทำความสะอาดมาค่อนข้างดีเลย โอ้โหถือว่า น่าสนใจนะครับ ใหม่จัดนะครับเดี๋ยวดูตะเข็บตรงนี้นิดนึง โอ้แกะยากนะครับ อ่ะจริงๆผมก็มั่นใจแหละว่ารถเขาเดิมไม่เคยชนนะครับแต่ก็ดูเป็น วิทยาทานไปงั้นแหละ <laughs> จริงๆถ้ารถสภาพนี้ไม่ต้องแกะดูก็รู้นะครับดูจากบานประตูดูจากตะเข็บอะไรเงี้ยนะครับมันก็การันตีได้แล้วนะครับว่ารถเขาค่อนข้างเดิมประมาณนั้น นะครับทางด้าน Open Cab นะครับ โอเค ปิดเปิดง่ายนะครับสลักบน ดูดีนะครับนี่สลักบนดูดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น็อตสวยจัดสีโอ้โหไม่ด่างเลยนะครับ เบาะด้านหลังที่นั่งเดิมโรงงานหมดนะครับก็มีคราบเปื้อนนิดหน่อยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับด้านนี้โอเคครับปิดเปิดสนิทดีนะครับทางด้าน Open Cab นะครับโยกเขย่าไม่มีกระพือเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันครับทางด้านนี้นะครับก็ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็ตามนั้นนะครับดูดีจัดๆเดิมแล้วสวยมากนะผมว่าเนี่ยครับ สะอาดจัดเลยนะ เบาะที่นั่งด้านคนขับนะครับดูดิฮะ <laughs> ผมว่าอยากจะรถใหม่นะคันนี้ดูสิสวยจัดเลยนะครับ Open Cab ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมลองปิดเปิดก่อนโอเคนะครับสนิทดีนะครับกึบ สลัก เช็คนิดนึงนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ตามนี้ ถือว่าผ่านนะครับ เนี่ยฮะไม่มีโยกไม่มีกระพือนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับ ภายในภายนอกตอนนี้ผมเรียกว่า 100% เลยก็ว่าได้นะครับภายในนี่คือ100แน่นะครับภายนอกก็น่าจะ100นะครับก็มีถลอกเป็นจุดเป็นตำหนิเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันนะครับแล้วก็พวกเครื่องยนต์นะครับก่อนไปลองขับแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับว่าไอ้คันนี้เนี่ยราคา 279เนี่ยยังไม่ได้ต่อเลยนะครับว่ามันไปได้ไหมนะครับกับราคานี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพลาโอเคสวยพักยังอยู่นะ ตามนี้เลยนะครับแหนบโช้คโอเคช่วงล่างนะครับปลอดภัย แต่ไม่มียางอะไหล่ดิคันนี้นะครับตำหนิหนึ่งนะไม่มียางอะไหล่นอกนั้นก็โอเค ครบๆนะช่วงล่างตามนี้เลยมาดูทางด้านเครื่องยนต์นะครับตามความคาดหมายนะครับเนื่องจากรถเขาเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับเนี่ยครับ อย่างฝากระโปรงนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับเนี่ย ฉนวนความร้อนก็ดูดีนะครับสวยจัดเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็น่าจะยังใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับเนี่ยดูดีจัดๆตัวถังนะครับด้านในไม่มีสนิมนะครับฉนวนกันความร้อนใหม่มาก แก้มซ้ายนะครับ บางขนาดนี้หัวน็อตไม่มีขยับนะครับไฟหน้าเดิมโรงงาน คานนะครับนี่ฮะเดิมโรงงานหมดเลยนะครับนี่ไฟก็เดิมโรงงานเนาะ ตามนี้นะครับ เครื่องยนต์โอ้โห ดูนะฮะ คือแห้งแบบแห้งสนิทเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับนี่ครับเครื่องยนต์คือแห้งมากๆนะครับคือแบบไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับแล้วก็น็อต ไม่มีคลายไม่มีขยับเลยนะครับถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับด้านแก้มขวานะครับก็ตามนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ บางจัดๆเลยนะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยทางด้านล่างหัวฉีดนะครับ คือแบบมันใหม่มากๆนะครับเนี่ยฮะ สะอาดกริบนะครับไม่มีคราบเลยครับหัวน็อตคมหมดเลยนะครับดูดิฮะ ถือว่าสวยมากนะครับเนี่ยครับอย่างเสียงเครื่องยนต์ฟังดูดีบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนใบพัดอะไรต่างๆนะครับเสียงวาล์วเสียงตัวเครื่องยนต์นะครับถือว่าเป็นรถบ้านที่โอ้โหผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูแกนวัดน้ำมันเครื่องโอ้โหดูนะครับ <laughs> นิ่งตรึบนะครับไม่มีควันไม่มีละอองเลยนะครับเครื่องก็น่าจะไม่มีปัญหาน่าจะ 100% อีกเช่นกันนะสำหรับคันนี้ ผมมองว่าตั้งแต่รีวิวมานะครับคันนี้เนี่ยเรียกว่า น่าจะ 100% ทั้งคันเลยก็ว่าได้นะสำหรับรถปี 0910 นะครับวีโก้เนี่ยไม่เคยเจอสภาพขนาดนี้มานานมากแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรถบ้านเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็ที่เหลือนะครับเดี๋ยวไปลองขับมาสรุปกันนะครับว่ามันโอเคไหมกับราคานี้ครับ
โอเคครับก่อนจะไปลองขับนะครับก็ตรวจเช็คนะครับระบบไฟต่างๆนะครับว่าทำงานได้ปกติไหมนะครับก็ตามนี้นะครับ ปกตินะครับกระจกเซ็นทรัลล็อกต่างๆนะครับโอเคพร้อมใช้งานนะครับแอร์ สวิตช์ไม่มีเสียนะครับใช้ได้ทุกเบอร์นะครับตามนี้เลยแล้วก็ค่อนข้างเย็นนะครับฉ่ำด้วยนะครับคันนี้ ก็ตามนี้นะครับเลขไมล์นะครับ 172,945 กิโลถือว่าไม่เยอะเลยนะครับกับสภาพ เดิมๆแบบนี้เรียกว่ากล้าการันตีนะครับว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ขนาดนี้ภายนอกภายในขนาดนี้ช่วงล่างอย่างนี้นะครับการันตีนะครับว่าไมล์แท้นะครับเดี๋ยวผมไปลองขับดูนะครับว่าอัตราเร่งนะครับเบรกนะครับทำงานดีไหมคลัตช์เกียร์นะครับมีปัญหาหรือเปล่านะครับก่อนจะมาสรุปกันครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็ใช้ได้ทุกจุดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแล้วก็จากที่ผมขับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เกียร์นะครับปกติคลัตช์ปกตินะครับเบรกปกติ เรียกว่าไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะว่ารถสเปคเนี่ยสภาพแบบเนี้ยจากที่ผมดูนะมัน ไม่น่าจะมีตำหนิอะไรนะครับมันก็ขับได้ปกตินะครับเหมือนรถเดิมโรงงานทั่วไปนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถึงแม้ปีเขาจะแบบเก่ามากนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีความที่แบบเดิมๆอยู่ประมาณนั้นนะครับช่วงล่างเบรกยางโช้คโอเคมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่แล้วก็เป็นยางใหม่ด้วยตั้งศูนย์ถ่วงล้อปกตินะครับเนี่ยอย่างพวงมาลัยนะครับตึงมากนะครับเนี่ย ไม่มีกินซ้ายกินขวานะคือแบบโอเคเลยนะครับช่วงล่างดี ก็ตามนั้นไม่รู้จะไปติรถเขาตรงไหนนะครับมันไม่มีอะไรให้ตินะครับผมก็จะพูดไปตามที่เห็นแล้วก็ตามที่รีวิวอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับผมไม่เคยอวยรถคันไหนหรือว่าอวยรถใครเป็นพิเศษนะครับคืออันไหนที่มันมีตำหนิเราก็จะบอกว่ามันมีตำหนินะและอันไหนที่มันแบบรถเขาดีจริงเราก็ต้องชมนะครับก็ต้องพูดตามจริงหมดนะครับดังนั้นนะครับไม่มีคำว่าอวยแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นรถใครก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายนี้นะครับเรื่องถูกแพงนะครับผมขอไม่พูดถึงดีกว่านะครับก็คือรีวิวตามสภาพอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับก็ไม่ได้อวยนะครับก็ตามนั้นนะครับราคา 279,000 บาทซื้อได้ไหมผมไม่รู้แล้วกันอ่ะผมบอกได้คำเดียวว่ารถเขา เดิมจัดๆแล้วก็สวยมากๆเนาะตามที่รีวิวทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมจะพูดให้นิดนึงก็ได้เรื่องราคานะครับราคานะครับถ้าเป็นรถกระบะวีโก้นะครับเปิดแคปได้เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับราคามันจะอยู่ 300,000 บวกลบนะครับ 300,000 ต้นบ้างหรือ 300,000 ลบมาหรือประมาณ 29 อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับแต่สำหรับคันนี้ 279 เนาะประมาณนั้นนะครับก็คิดเอาเองพิจารณาเอาเองนะครับว่าถูกแพงน่าซื้อไม่น่าซื้อนะครับอยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังจะพิจารณาประมาณนั้นนะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้ก็จะมีรีวิวเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับอยากดูอะไรรุ่นไหนก็พูดคุยติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ